สวัสดีค่ะคุณผู้ชมนะคะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ รับชมบอนสีสวยๆที่บ้านนกน้อยบอนสีนะคะเช้าวันนี้ค่ะพบกันตรงกับเช้าของวันจันทร์ที่ 11 ธันวาคมนะคะ พุทธศักราช 2566 ค่ะ มาเช้านี้นะคะ อากาศสดชื่นนะคะ แล้วก็เย็นสบายมากๆค่ะคุณผู้ชมที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ส่วนพี่นกน้อยเนี่ยอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ และเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะพี่นกน้อยก็มี บอนสีสวยๆนะคะนำมาแบ่งปันนะคะให้กับ ผู้ที่ชื่นชอบนะคะใน หลากหลายสายพันธุ์มากเลยนะคะสำหรับวันนี้ใครที่ อยากจะเก็บนะคะ ต้นไหนกระถางไหนเนี่ยนะคะพลาดไม่ได้เลยสำหรับวันนี้ค่ะ แล้วก็โปรโมชั่นนะคะ เป็นโปรนะคะส่งท้ายปีนะคะโปรโมชั่นนะคะอยู่ที่3ต้นขึ้นไปนะคะพี่นกน้อยจะส่งให้ฟรีค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ท่านที่แบ่งปัน 1-2 ต้นนะคะ แบบโอนนะคะค่าส่งนะคะอยู่ที่ 39 บาทนะคะแล้วก็ถ้าเป็นแบบปลายทางนะคะ ค่าจัดส่งอยู่ที่ 49 บาทนะคะคุณผู้ชม แล้วก็สำหรับใน EP นี้นะคะเป็น EP ที่ 97 ค่ะคุณผู้ชมนะคะมี ไม้ด่างไม้ป้ายไม้โบราณนะคะฟอร์มสวยๆแล้วก็เป็นไซส์กระถาง 5 ทั้งหมดนะคะ นำมาแบ่งปันกันทั้งคลิปเลยนะคะเป็น EP ที่ 97 นะคะรอบจัดส่งนะคะ จัดส่งให้นะคะในเช้าวันพรุ่งนี้เลยนะคะคุณผู้ชม เช้าวันอังคารที่ 12 นะคะไปรษณีย์เปิดแล้วนะคะ พี่นกน้อยจะส่งให้พรุ่งนี้เช้าเลยเพราะฉะนั้นนะคะ ใครรับชมแล้วเนี่ย ชื่นชอบถูกใจนะคะไม่ว่าจะเป็นต้นไหนกระถางไหนนะคะเดี๋ยวพาชมค่ะ นี่นะคะวันนี้ จะมีประมาณนี้นะคะคุณผู้ชมเนี่ย ชื่นชอบนะคะต้นไหนนะคะกระถางไหนเดี๋ยวพี่น้อยพาลงรายละเอียดนะคะนี่อันนี้ดูให้คร่าวๆกันก่อนนะคะ สามารถโทรหาพี่น้อยได้เลยนะคะคุณผู้ชมที่ 084 นะคะ 624 2215 ค่ะแล้วก็เบอร์โทรนี้นะคะสามารถแอดไลน์นะคะโดยการ เพิ่มเพื่อนค่ะนะคะกดตรงค้นหาแล้วก็เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะคะจะ กดเข้าไปแล้วเจอชื่อเป็นไลน์พี่น้อยส่งสติกเกอร์มาได้เลยนะคะเดี๋ยว ถ้าเกิดว่าท่านใดขอดูรูปเพิ่มเติมเนี่ยพี่น้อยก็จะส่งรูปเพิ่มเติมให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะและอีกอย่างหนึ่งนะคะ พี่น้อยฝากช่อง YouTube นะคะคุณผู้ชม บ้านนกน้อยบอนสีด้วยนะคะขอกำลังใจนะคะ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการแจ้งเตือนนะคะคุณผู้ชม เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆโปรโมชั่นดีๆนะคะจากทางบ้านนกน้อยนะคะช่อง YouTube ของเรานะคะ ที่จะแบ่งปันบอนสีสวยๆให้กับคุณผู้ชมนะคะ เป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปและจัดหาบอนสีสวยๆนะคะมาแบ่งปันช่วยกดติดตามให้กับพี่นกน้อยด้วยนะคะคุณผู้ชม นี่ค่ะ เอาละค่ะในส่วนของตรงนี้นะคะเรียบร้อยไปแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่น้อยนะคะจะพานะคะเริ่มรับชมกันนะคะที่กระถางแรกกันเลยค่ะ กระถางแรกสำหรับวันนี้นะคะพี่น้อยยังพามาชม ดารานพรัตน์ค่ะคุณผู้ชมนี่นะคะ สำหรับไซส์นี้เป็นกระถาง5นะคะฟอร์มประมาณนี้นี่เลยนะคะ นี่ค่ะด่างป้ายประมาณนี้นะคะพี่น้อยจะแบ่งปันตามหน้าไม้เนาะ วันนี้ดารานพรัตน์นะคะ ไซส์นี้นะคะหน้านี้มา2กระถางด้วยกันนะคะอันนี้เป็นกระถางที่1นะคะ แบ่งปันนะคะคุณผู้ชมให้ที่400บาทนะคะ400บาทถ้วนนะคะคุณผู้ชม ดารานพรัตน์กระถางที่1นะคะป้ายสวยๆนะคะ นี่เลยแล้วก็ฟอร์มเป็นแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมนี่นะคะ ดูซ้ายขวาหน้าหลังกันก่อนนะคะตามชอบใจเลยนะคะวันนี้ กระถางที่1นะคะ400บาทนะคะ ทางด้านนี้ เป็นกระถางที่2ค่ะคุณผู้ชมนะคะให้ที่400บาทเช่นเดียวกันโอ้ย ใบดกใบเยอะนะคะเขาจัดฟอร์มเองอยู่แล้วนะคะดารานพรัตน์นะคะ สนามไหนก็มีไม้ประกวดที่ชื่อดาราค่ะคุณผู้ชมเนาะหลายท่านที่ติดตามก็พอจะทราบอันนี้ค่อนข้างจะไปทางป้ายเขียวนะคะคุณผู้ชม พี่น้อยพาชมหมุนให้ดู เผื่อว่าท่านใดชอบนะคะตอนนี้นะคะ ทาง พี่น้อยน่าจะเป็นอีกล็อตหนึ่งนะคะที่จะเป็นล็อตส่งท้ายปีแล้วล่ะสำหรับดารานะคะคุณผู้ชมเจอกันใหม่ในปีหน้านะคะดารานพรัตน์เนาะ ค่ะก็แบ่งปันกันในราคาเบาๆนะคะ กระถางที่2ค่ะ400บาทเช่นเดียวกันนะคะมี2กระถางนะคะสำหรับหน้านี้ไซส์นี้เนาะอันนี้ใบใหม่นะคะเดี๋ยวกลางสุดแล้วน้องจะวาวมากเลยเขาจะจัดทรงนะคะจะเรียงเป็นทรงๆของเขาเลยนะคะด้วยความสวยงามค่ะคุณผู้ชมนะคะ ทางด้านในนะคะ ไปที่อสงไขยนะคะป้ายสวยๆแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชมแบบนี้นี่เลย หน้าไม้สวยมากนะคะวันนี้มีหลากหลายสายพันธุ์ด้วยนะคะ ติดตามนะคะคุณผู้ชมเนี่ยดูพี่น้อย present ให้ฟังเนาะมาถึงอสงไขย ต้นนี้กระถางนี้หลอดใหม่มานะคะสวยๆเลย มาในไซส์นะคะ กระถาง5ค่ะคุณผู้ชมนะคะพี่น้อยแบ่งปันที่250บาทนะคะอสงไขยป้ายสวยๆนะคะหน้าสวยๆแบบนี้นะคะ มี1กระถางนะคะมาในไซส์กระถาง5ค่ะคุณผู้ชมใครชื่นชอบและถูกใจนะคะนี่เลย จองกันเข้ามาได้นะคะวันนี้3ต้นขึ้นไปนะคะโปรโมชั่น จัดส่งให้ฟรีค่ะคุณผู้ชมนะคะนี่เลยนะคะ นี่ค่ะสวยๆเลยนะคะ ค่ะแล้วก็มาต่อที่โวนะคะโวเคโนนะคะป้ายสวยๆนะคะใบมันวาวลักษณะแบบนี้นะคะคุณผู้ชมสวยมากนะคะ โวเคโนเพียงน้อยมีมา1กระถางนะคะมาในไซส์กระถาง5นะคะคุณผู้ชมแบบนี้เลย เผื่อว่า ใครอยากเก็บเนาะวันนี้นะคะ พี่น้อยแบ่งปันที่300บาทนะคะมีอยู่กระถางเดียวนะคะ โวเคโนค่ะคุณผู้ชมนะคะ แล้วก็ต่อกันที่ทางด้านหลังนะคะ อันนี้หน้าสวยมากนะคะด่างจัดๆแบบนี้เลยนะคะคุณผู้ชม มีมากระถางเดียวนะคะคุณผู้ชมแบบนี้ มาในไซส์กระถาง5ดูใบเบี้ยข้างล่างน้องก็ด่างอยู่แล้วนะคะคุณผู้ชมเขามีเชื้อด่างเนาะ น้องมีชื่อว่า โชติมณีนะคะ กระถางนี้นะคะ มีชื่อว่าโชติมณีลักษณะใบสวยงามค่ะคุณผู้ชมแบบนี้เลยนะคะ โชติมณีมาในไซส์กระถาง5นะคะ นี่เลยแบบนี้นะคะ พี่น้อยๆแบ่งปันที่300 บาทนะคะ มีกระถางเดียวค่ะคุณผู้ชมนะคะ โชติมณีนะคะกำลังโตและก็สวยงามนะคะ หน้าไม้เป็นแบบนี้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมกันได้ค่ะเดี๋ยวพี่น้อยพาชมนะคะ ต่อกันทางด้านนี้นะคะ วันนี้มีมากมายเลยอย่างที่บอกนะคะ ให้เลือกชมเลือกสะสมนะคะ คุณผู้ชมได้กันเลยนะคะ อันนี้ มาถึงณเมืองนนท์นะคะ แต่ว่าเป็นหน้าแผงนะคะ แผงแบบนี้เลยนะคะ แผงสวยๆนะคะ มีด่างมิ้นนะคะ มีฮาร์ปนะคะ แบบนี้เลย นี่ค่ะคุณผู้ชม เต็มเลยนะคะ แล้วก็หลอดใหม่มาแบบนี้นี่นะคะ นี่น้องคือน้าเมืองนนท์แผลงนะคะ มาในไซส์กระถาง5ค่ะ พี่น้องน้อยให้ที่250 บาทนะคะ คุณผู้ชม มีกระถางเดียวนะคะชื่นชอบถูกใจเนี่ยโทรกันเข้ามาได้เลยนะคะ มาถึงต้นนี้กระถางนี้กันต่อนะคะ คุณผู้ชมนะคะ มาถึงกำปั่นทองนะคะ หน้าสวยๆแบบนี้เลยค่ะ คุณผู้ชมนี่เลยนะคะ สวยมากนะคะ แล้วดูใบใหม่น้องนะคะ คุณผู้ชมเนี่ย ต้นนี้ฟอร์มสวยมากค่ะ คุณผู้ชมนี่เลย ได้มา1นะคะ มาในไซส์กระถาง5แล้วฟอร์มแบบนี้ค่ะ คุณผู้ชมเนี่ย น่าเก็บมากนะคะ คุณผู้ชมกำปั่นทองนะคะ มีกระถางเดียวด้วยนะคะ พี่น้อยแบ่งปันที่300 บาทนะคะ คุณผู้ชมมาในไซส์กระถาง5สวยมากนะคะ แล้วฟอร์มสวยและแข็งแรงนะคะ คุณผู้ชม นี่เลยนะคะ สวยๆเลยนะคะ แบ่งที่300 บาทนะคะ ฟอร์มสวยๆนะคะลำต้นแข็งแรงแบบนี้ แล้วก็หน้าไม้สวยๆแบบนี้ค่ะ คุณผู้ชม ได้มา1กระถางนะคะสำหรับกำปั่นทองนะคะ แบ่งที่300 บาทนะคะ คุณผู้ชมแบบนี้เลยนี่ พี่น้อยพาชมสวยมากนะคะ ทุกมุมมองเลยนะคะ คุณผู้ชมนี่เลยคัดมาให้นะคะ ทางด้านในนะคะ ค่อนข้างจะหายากนะคะ ชื่อก็เพราะนะคะ ดูลักษณะใบสวยมากค่ะคุณผู้ชมนี่ ลวดลายนะคะ บนพื้นใบของน้องนะคะ การกลัดสีก็ดีนะคะ การป้ายก็ดีเนาะ จะผสมผสานกันอยู่นะคะ น้องมีชื่อว่าเพชรสุวรรณนาคินนะคะ ชื่อแบบ ทึ่งเลยอะเนาะ ชอบค่ะคุณผู้ชมนะคะ เป็นอีกหนึ่งกระถางนะคะ พี่น้อยได้รับการแบ่งปันมานะคะ และมีกระถางเดียวด้วยค่ะคุณผู้ชมนี่ ดู ใบใหม่ปลีใหม่นะคะกำลังจะกางอีกแล้วนะคะ หลอดนะคะคุณผู้ชม ตามภาษาชาวบ้านเราก็เรียกหลอดนี่แหละนะคะ เนี่ยเข้าใจง่ายดีเนาะ <laughs> หลอดกำลังจะกางค่ะคุณผู้ชม ว้าวมากๆและแข็งแรงนะคะ ดูก้านใบเป็นสีม่วงๆนะคะ คุณผู้ชม จะคล้ายๆกับ ตรงสะดือน้องนะคะ แบบนี้นี่ตรงนี้นะคะ จะเป็นแบบนี้นี่ พี่น้อยชอบดูรายละเอียดตรงนี้นะคะ คุณผู้ชมแบบเนี้ยเนาะสวยดีนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ เพชรสุวรรณนาคินนะคะ คุณผู้ชม แบ่งให้ที่350 บาทนะคะ มีกระถางเดียวนะคะ ให้สิทธิ์คนโทรก่อนนะคะ คุณผู้ชม ต่อกันทางด้านในค่ะ เรามากันที่ เทวาสุวรรณนะคะเป็นอีกหนึ่ง ต้นที่สวยงามอันนี้ทำทรงให้นะคะคุณผู้ชม จะทรงพุ่มขึ้นสวยๆสูงๆนะคะไม่ได้บานออกแบบนี้นี่พี่น้อยชอบทำทรงให้นี่เป็นหน้าไม้นะคะ มีด่างเหลืองด่างมิ้นท์นะคะมีเม็ดสีผสมผสานกันอยู่ในหนึ่งกอนี้แล้วทางด้านนี้จะเป็นด่างเหลืองนี่ใบใหม่นะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวสวยขึ้นนะคะ นี่ค่ะเทวาสุวรรณนะคะอันนี้เป็นกระถางที่1ค่ะคุณผู้ชมนะคะ ให้เลยนะคะมาในไซส์กระถาง5แบบนี้นี่ค่ะ ต้นโตๆแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยพี่น้อยพาชมมันเป็นแบบนี้นะคะ250 บาทนะคะ กระถางที่1ค่ะคุณผู้ชมนะคะหน้าไม้สวยๆกันเลยใครไวใครได้นะคะสำหรับในวันนี้นะคะ ทางด้านนี้ เป็นต้นที่2ของเทวาสุวรรณนะคะหน้าไม้สวยๆนี่เลยวันนี้คัดมาจริงๆนะคะคุณผู้ชมสวยมาก นี่เลยนี่กระถาง5เช่นเดียวกันหลอดใหม่กำลังจะมานะคะนี่ล่ะ ดูเลยค่ะคุณผู้ชมนะคะ สวยๆแบบนี้เลยอยากให้ได้ไปนะคะอยากให้เก็บอยากสะสมนะคะสำหรับในช่วงนี้ บอนสีสวยๆเลยนะคะ250 บาทนะคะ กระถางที่2ค่ะแล้วแต่คุณผู้ชมชอบนะคะกระถาง5ทั้งคู่เลยนะคะคุณผู้ชมเทวาสุวรรณค่ะ มาต่อที่ต้นนี้กระถางนี้กันต่อนะคะคุณผู้ชมพี่นุ้น้อยต้องขออภัยด้วยนะคะก็ยังเสียงเซ็กซี่อยู่เหมือนเดิมเนื่องจากว่าไม่สบายนะคะแต่ว่าดีขึ้นแล้วแหละแต่เสียงก็ยังไม่เป็นปกตินะคะอันนี้ต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะคะฟังชัดเจนกันไหมหรือว่าเป็นยังไงนะคะคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะคะคุณผู้ชม นี่ค่ะมาถึงหลวงตาเมืองนะคะกระถางนี้น้องมีชื่อว่าหลวงตาเมืองนะคะใหญ่มากนะคะแบบนี้เลยกระถาง5ค่ะคุณผู้ชมแบบนี้ พี่น้อยพาชมหน้าไม้สวยๆแบบนี้ ทรงใบสวยมากค่ะคุณผู้ชมหลวงตาเมืองเนาะได้มา1ค่ะได้รับการแบ่งปันมาเนาะ พี่น้อยแบ่งปันนะคะให้กับคุณผู้ชมนะคะ ให้ที่290 บาทนะคะ ให้แบ่งปันไปที่290นะคะสำหรับกระถางนี้เนาะหลวงตาเมืองนะคะเผื่อว่าใครอยากได้เก็บนะคะคุณผู้ชมแบ่งปันกันไปค่ะนี่เลยนะคะและต่อกันที่เพชรเมืองนนท์นะคะคุณผู้ชมสวยมาก เป็นอะไรที่ชอบอะค่ะคุณผู้ชมเนาะพี่น้อยชอบดูใบแข็งแรงนะเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาแบบ เหลืองแล้วเขาจะอ่อนแอนะคะดูใบเขาที่ความหนาดูขอบใบนะคะคุณผู้ชมเป็นสีชมพูอะเนี่ย นี่เนี่ยเห็นไหมคะคุณผู้ชมเนี่ยป้ายสวยมากอันนี้ใบใหม่ นี่ สมบูรณ์แบบมากนะคะสำหรับกระถางนี้นะคะเพชรเมืองนนท์ค่ะคุณผู้ชม ลำต้นอวบอ้วนสมบูรณ์แข็งแรงนี่มาแบบนี้เลย นะคะ มาในไซส์กระถาง5ด้วยสิหน้าไม้สวยๆแบบนี้นะคะ ด่างป้ายได้สวยมากๆค่ะคุณผู้ชมดูแล้วสบายตาสบายใจจริงๆนะคะคุณผู้ชมแบบนี้ นะคะพี่น้อยแบ่งปันนะคะ ให้ที่300 บาทค่ะคุณผู้ชมเนาะเลือกกันเอานะคะชอบแบบไหนอะไรยังไงเนาะมันอยู่ที่ความชอบของแต่ละบุคคลนะคะคุณผู้ชม ตอนนี้ยังทุกท่านนะคะอยู่กับโปรนะคะ3ต้นนะคะ3ต้นขึ้นไปพี่น้อยจะส่งให้ฟรีนะคะคุณผู้ชมแล้วก็1-2 ต้นเนี่ยก็ค่าจะส่งนะคะท่านใดที่โอนก็จะอยู่ที่39 บาท และท่านใดที่เก็บปลายทางนะคะก็จะอยู่ที่49 บาทค่ะคุณผู้ชมนะคะ ช่วงนี้นะคะดูกันได้เลยเลือกกันได้เลยค่ะสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ มาถึงต้นนี้กระถางนี้กันต่อนะคะคุณผู้ชมสีเลิกงามนะคะ สวยมากแล้วก็เริ่ม เม็ดสีเนี่ยกลัดแล้วนะคะต้นนี้นะคะคุณผู้ชมกระถางนี้ ใหญ่มากนะคะบิ๊กบึ้มแบบนี้เลยพี่นนท์พาชมที่กระถางที่1นะคะ ลำต้นอวบอ้วนสมบูรณ์ดูใบนะคะคุณผู้ชมแบบนี้ นี่ถ้าแพ็คนี่ต้องใช้ความระมัดระวังมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมแบบนี้เลย นะคะสีเลิกงามค่ะคุณผู้ชมนะคะได้มา2กระถางนะคะสวยมากค่ะ อันนี้รับประกันเลยนะคะคุณผู้ชมสวยจริงๆนะคะสีมาแล้วอะค่ะนี่เลยนะคะเลี้ยงต่อได้เลยนะคะสวยๆ นะคะวันนี้นะคะพี่น้อยแบ่งปันสีเลือกงามในไซส์กระถาง 5.5 นะคะกระถางนี้นะคะไม่ใช่5ละมาที่ 5.5 ให้เลยนะคะ แบ่งปันที่550 บาทนะคะสำหรับกระถางนี้ค่ะคุณผู้ชมนะคะ สีสวยๆต้นงามๆนะคะคุณผู้ชมลำต้นอวบอ้วนสมบูรณ์แข็งแรงนะคะแบบนี้เลย สวยมาก550 บาทนะคะกระถางที่1ค่ะ ทางด้านในนะคะยังมีมาอีก1กระถางนะคะสำหรับสีเลิกงาม อันนี้ว้าวแน่นอนนะคะป้ายสวยๆนี่ใบใหม่มาอยู่แล้วอย่างนี้นะคะสีกำลังจะมาเช่นเดียวกันค่ะเม็ดเริ่มขึ้นแล้วนะคะแบบนี้เลย แสดงว่าเต็มที่ค่ะแล้วนะคะเป็นสาวแล้วนะคะนี่เลยมาในไซส์แบบนี้สวยมากนะคะสีเลิกงามค่ะคุณผู้ชมนี่ นะคะหายากนะที่จะเจอเข้มๆสวยๆแบบนี้อวบอ้วนสมบูรณ์นะคะ ไม่ใช่เล็กนะคะมา 5.5 แล้วนะคะเนี่ยฟอร์มล้นขึ้นมาแบบนี้เลยเนี่ยพี่น้อยพยายาม เนี่ย ให้คุณผู้ชมได้เห็นนะคะไม่ใช่กระถางสีนะบอกแล้วว่าแบ่งที่ 5.55 ขึ้นนะคะคุณผู้ชม นี่เลยนะคะ อันนี้นะคะ กระถางที่2นะคะพี่น้อยแบ่งปันที่ 490 บาทนะคะคุณผู้ชมให้กันไปนะคะใครชื่นชอบแบบไหนต้นไหนกระถางไหนนะคะ ตามหน้าไม้กันเลยนี่ค่ะสวยๆเลยนะคะ2กระถางนะคะสำหรับสีเลิกงามค่ะคุณผู้ชมนะคะมาแบ่งปันกันนะคะไม้งามไม้สวยๆค่ะ มาต่อที่ ต้นนี้นะคะ กระถางนี้นะคะคุณผู้ชมนี่เลยนะคะ น้องมีชื่อว่าวังพิกุลค่ะคุณผู้ชมสวยมากนะคะ มีทั้งเม็ดสีบนพื้นใบ ลักษณะเป็นใบกลมๆแบบนี้นะคะ แล้วก็มีป้ายด้วยค่ะคุณผู้ชมเนี่ย สวยมากนะคะ เพิ่งได้มาเป็นครั้งแรกแล้วรู้สึกว่าประทับใจอ่ะ หาเก็บยากนะ แล้วก็เพิ่งจะเจอสวยๆใหญ่ๆแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมมาในไซส์กระถาง 5.5 เช่นเดียวกันนะคะ นี่เลยค่ะคุณผู้ชมน้องเป็นแบบนี้นะคะอึ๊บวังพิกุลนะคะ วังพิกุลพี่น้อยแบ่งปันที่ 350 บาทนะคะ มีกระถางเดียวนะคะ สวยงามมากค่ะคุณผู้ชมอยากจะบอกนะคะ สวยจริงๆนะคะ แล้วก็แข็งแรงหายากค่ะหน้าไม้สวยๆนะคะคุณผู้ชม เนี่ย เป็นไม้เก่านะเนี่ย แต่ว่าเขาสวยมากเลยไม่ค่อยจะได้เจอเท่าไหร่นะคะเนี่ย แบ่งที่ 350 บาทนะคะ มีต้นเดียวนะคะไซส์โตมากเลยใครชื่นชอบและถูกใจนะคะ สามารถโทรมาได้นะคะที่ 084 นะคะคุณผู้ชม 624 2215 ค่ะ เบอร์โทรพี่น้อยนะคะ ติดต่อได้ทุกเวลาค่ะ ใครที่บอกว่าไซส์เล็กๆเนี่ยกลัวเลี้ยงแล้วไม่โตหรือว่าอะไรนะคะ ลองไซส์ใหญ่ดูนะคะคุณผู้ชมนะคะ เริ่มต้นกันที่กระถาง 5 นะคะ และแล้วก็มาถึงดารานพรัตน์อีกหนึ่งกระถางที่เป็นไซส์โตๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะคุณผู้ชมนะ สวยมากนี่ใบดูมือใบนะคะคุณผู้ชมเนี่ยสวยแล้วนะคะ ฟอร์มได้เลยค่ะ ขึ้นกระถาง 8 ได้เลยนะคะคุณผู้ชมมาแบบนี้ ฟอร์มไว้ได้เลยนะคะ8และ9นะคะสำหรับดารานพรัตน์กระถางนี้นะคะ พี่นุ้ยแบ่งปันนะคะ ให้ไปเลยค่ะคุณผู้ชม ให้ที่ 550 บาทนะคะไซส์โตนะคะ ใหญ่บิ๊กบึ้มเลยนะคะ แล้วก็ทรงใบหน้าใบมาเป็นแบบนี้แล้วนะคะ550 บาทนะคะ ดารานพรัตน์ไซส์โตๆแบบนี้นะคะ มาในไซส์กระถาง 5 นะคะคุณผู้ชมแต่ล้นฟอร์มล้นออกมาแบบนี้เลยค่ะ มาต่อที่รัตนรุ่งเรืองนะคะคุณผู้ชมสวยมากนะคะ สวยจนอดใจไม่ไหวสวยมากเลยหน้าเหลืองทองนะคะ ดูลักษณะใบเขาสิแล้วทรงใบน้องเป็นแบบนี้ดูสิคะพุ่มนี้ทรงนี้นะคะ 5.5 ค่ะ ไซส์กระถางนะคะ พี่นุ้ยแบ่งปันนะคะที่ 350 บาทนะคะ รัตนรุ่งเรืองนะคะ ใบลักษณะใบที่เป็นเอกลักษณ์ของเขานะคะ จะสวยงามมาก อันนี้หมุนให้ดูเลยนะคะ มาในไซส์แบบนี้ 350 บาทเท่านั้นนะคะ วันนี้ตัดสินใจยากหน่อยนะคะ เพราะว่ามีแต่ต้นสวยๆไซส์ใหญ่ๆ แล้วก็ราคาเบาๆนะคะ คุณผู้ชมแบ่งกันไปนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ รัตนรุ่งเรืองนะคะ 350 บาทค่ะคุณผู้ชมนะคะ ทางด้านในนะคะ โอ้โห นี่ก็แพ้ใครที่ไหนนะคะคุณผู้ชมนี่เลย ศิลาหุ้มทองด่างเหลืองด่างชมพู ดูฟอร์มนะคะคุณผู้ชมแบบนี้เลย ก้านดำมันวาวเชียวนะคะ มาในไซส์ 5.5 ค่ะคุณผู้ชมนะคะ ต้นนี้ กระถางนี้นะคะ นี่เลยศิลาหุ้มทองนะคะ สวยๆ ฟอร์มล้นๆมือแบบนี้นะคะ ให้ที่ 290 บาทค่ะคุณผู้ชมนะคะแบ่งได้แบ่งเลยนะคะ มีกระถางเดียวด้วยนะคะสำหรับศิลาหุ้มทองนะคะด่างชมพูหูทองนะคะคุณผู้ชมนี่ด่างชมพูอันนี้หูทองค่ะคุณผู้ชมนี่เปิดมาแล้วนะคะ สวยนะคะรับรองเลยนะคะคุณผู้ชม ใครไวใครได้นะคะโทรมาก่อนพี่น้อยให้สิทธิ์คนโทรก่อนค่ะคุณผู้ชมนะคะ ต่อที่ต้นนี้กระถางนี้นะคะคุณผู้ชมมากันที่เพชรบ้านปทุมนะคะป้ายสวยๆเลยนะคะปลายเขียวเยอะนะคะคุณผู้ชมเนี่ยเห็นไหมอันนี้คัดมาให้โอ้ใบใหม่ยิ่งว้าวนะคะเพชรบ้านปทุมนะคะ หน้าไม้สวยๆป้ายทุกใบนะคะ นี่ค่ะคุณผู้ชมพี่น้อยคัดมาให้เนาะ นี่เลยเอาสวยๆกันไปเลยนะคะมาในไซส์กระถาง 5.5 ฟอร์มล้วนๆแบบนี้นะคะ ให้ที่200 บาทนะคะ กระถางที่1ค่ะเพชรบ้านปทุมนะคะทางด้านนี้เป็นกระถางที่2นะคะเพชรบ้านปทุมเช่นเดียวกันนะคะสวยๆเลยเลือกก่อนได้ก่อนนะคะนี่เลยแล้วหลอดใหม่น้องก็ขึ้นมาแบบนี้แล้วนี่นะคะ สวยมากนะคะคุณผู้ชมมาในไซส์กระถาง 5.5 เนาะแบ่งที่200 บาทนะคะกระถางที่2ค่ะ และทางด้านในนะคะใครที่ชื่นชอบเป็นลูกไม้นะคะคุณผู้ชม น้องเป็นลูกไม้ทางด้านนี้นี่ด่างเหลือง ชมพูฮาร์ปกันเลยแล้วก็มาในทรงแบบนี้ ใส่กระถาง 5.5 ค่ะฟอร์มแบบนี้เลยอันนี้เพื่อนว่าทำทรงให้นะคะให้เป็นทรงสูงขึ้นนะคะไม่ให้แบะบานเนาะก็เลยทำแบบนี้ไว้ให้เนี่ยแต่ก็จะขึ้นตามแสงนะคะคุณผู้ชมสวยมากลูกไม้กระถางนี้นะคะ นี่หน้าสวยไหม นี่ ดูนะคะแบ่งที่นะคะ ให้ที่300 บาทนะคะใครเลือกก่อนได้ก่อนนะคะคุณผู้ชมต้นลำต้นโตและแข็งแรงอันนี้รับประกันนะคะคุณผู้ชมต้นใหญ่มากนะคะสำหรับลูกไม้นะคะกระถางนี้นะมาแบบนี้เลยนี่ สวยมาก ใครชื่นชอบในแนวของลูกไม้นะคะลักษณะใบเขาสวยมากเนาะเป็นแบบนี้เลยมีเม็ดสี มีป้ายนะคะบนพื้นใบแบบนี้นี่ สวยๆเลยวันนี้นะตัดสินใจยากหน่อยนะคะคุณผู้ชมนะคะ ต้นนี้กระถางนี้นะคะแบ่งที่ ให้ไปที่300 บาทนะคะคุณผู้ชมค่ะสวยๆเลยค่ะ เราก็จะมาปิดท้ายนะคะสำหรับ ที่เดือนกรกฎาคมนะคะวันนี้ยังมีมาแบ่งอีก2กระถางนะคะสีแดง แดงสดแดงวายนะคะแดงเบอร์กันดี้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ กระถางที่1นะคะเป็นตับเดือนกรกฎาคมนะคะเผื่อว่าท่านใดสนใจเนาะเป็นเดือนเกิดหรือว่าอยากสะสมลักษณะใบแบบนี้สีสวยๆแบบนี้เนาะดูแล้วสดชื่นนะคะคุณผู้ชม กระถางที่1นะคะแบ่งที่200 บาทค่ะคุณผู้ชมสวยๆเลยนะคะ แล้วก็ ทางด้านในนะคะเป็นกระถางที่2ค่ะคุณผู้ชม สวยเช่นเดียวกันนะคะสวยสดชื่นแข็งแรงนะคะเป็นตับเดือนกรกฎาคมนะคะหน้าไม้สวยๆกันเลยนะคะคุณผู้ชม นี่เดี๋ยวพี่น้อยอะไรติดอะไรติดใบน้องก็ไม่รู้นะคะเดี๋ยวพี่น้อยออกให้สวยแล้วนะคะ นี่สวยเนาะมันเหมือนรูปหัวใจเลยค่ะอันนี้คุณผู้ชมนี่ เนี่ย นะคะ ช่วง high season นะคะสำหรับในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมใกล้คริสต์มาสแล้วด้วยนะคะนี่เลยแดงสวยๆเลยค่ะคุณผู้ชมนะคะจัดไปนะคะ ไม่ ว่ากันนะคะชื่นชอบแบบไหนอะไรยังไงนะคะ200 บาทนะคะคุณผู้ชมกระถางที่2ค่ะสำหรับตับเดือนกรกฎาคมนะคะ ปิดท้ายกันที่ต้นนี้กระถางนี้นะคะมหาอำนาจค่ะคุณผู้ชมนะคะมาในสายเข้มสาย dark กัน1กระถางนะคะหลอดใหม่มานะคะคุณผู้ชม ชื่อดีชื่อเพราะชื่อเป็นมงคลนะคะคุณผู้ชม นี่เลยมหาอำนาจนะคะใบมันวาวสวยๆนะคะมาในแนวคล้ายๆกับพรพระร่วงค่ะคุณผู้ชมประมาณนี้นะคะนี่เลยสวยมากนะคะนี่เลย ต้นโตนะคะมาในไซส์กระถาง5ล้นแบบนี้นะคะคุณผู้ชม มหาอำนาจนะคะ พี่น้อยก็แบ่งที่200 บาทนะคะวันนี้มีแค่1กระถางเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมนี่เลยใครสนใจโทรมาได้นะคะ นี่ค่ะสวยๆเลยนะคะ และนี่นะคะคุณผู้ชมก็คือบอนสีสวยๆนะคะที่บ้านน้องน้อยบอนสีวันนี้ค่ะที่พี่น้องน้อยนะคะนำมาแบ่งปันนะคะให้กับคุณผู้ชมที่ชื่นชอบกันนะคะอย่าลืมนะคะโปรโมชั่น3ต้นขึ้นไปพี่น้องน้อยจะส่งให้ฟรีค่ะคุณผู้ชมรอบจัดส่งนะคะ เราจะส่งให้วันพรุ่งนี้เลยนะคะเช้าวันอังคารที่12ธันวาคมค่ะคุณผู้ชมนี่เลยนะคะ ก็สุดท้ายแล้วนะคะท้ายคลิปวันนี้นะคะพี่น้อยก็เช่นเคยค่ะขอขอบคุณทุกยอดการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งความห่วงใยมาให้นะคะ ทั้งทางแชททางการโทรนะคะทางการพูดคุยนะคะขอบคุณคำแนะนำดีๆด้วยนะคะคุณผู้ชม ห่วงใยนะคะ FC ที่น่ารักแล้วก็ คุณผู้ชมทุกท่านนะคะช่วงนี้เป็นไฮซีซั่นนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุข กับการเก็บเกี่ยวนะคะที่เติมความสุขให้กับตัวเองนะคะทำทุกวันให้มีความสุข เวลาของเรามีเท่ากันนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าความสุขใครจะเก็บเกี่ยวได้มากกว่ากันเท่านั้นเองค่ะคุณผู้ชมนะคะ แทนคำขอบคุณนะคะพี่น้องน้อยขออนุญาตส่งมอบคำอวยพรนี้นะคะ ไปยังคุณผู้ชมทุกท่านเลยที่แวะผ่านเข้ามาชมนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขในทุกวันนะคะจะทำการงานสิ่งใด ก็ขอให้ประสบความสำเร็จมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะคะ เดินทางไปไหนมาไหนในช่วงนี้ก็ขอให้ถึงจุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพนะคะทั้งไปและกลับค่ะคุณผู้ชม มีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะอย่าให้เจ็บไข้ได้ป่วยนะคะใครที่ป่วยก็ขอให้หายเร็วๆนะคะคุณผู้ชม ที่สำคัญเลยนะคะทุกคนนะคะเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะเป็นกำลังใจให้กับพี่น้อยด้วยสู้ๆนะคะทุกอาชีพ ทุกการงานนะคะทุกหน้าที่เรามีความต่างกันนะคะใจสำคัญค่ะคุณผู้ชมนะคะขอให้ทุกท่านนั้น ร่ำรวยนะคะร่ำรวยและร่ำรวยนะคะยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะคุณผู้ชมนะคะกลับมาพบกับพี่น้อยได้ใหม่นะคะใน EP ถัดไปสำหรับใน EP นี้นะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ